โอ้ยมันช่างยั่วยวนอะไรอย่างนี้ หอม นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้ พักกาแฟไว้วันนี้อยากกิน ผักผลไม้ปั่นกับกาแฟ เริ่มจากมะเขือเทศเชอรี่สีแดงจ้า สับปะรดเดี๋ยวหั่นชิ้นเล็กนิดนึง บีทรูทด้วยจ้า เดี๋ยวสีก็เด่นแล้วค่ะ ขอผักสีเขียวอย่างต้นอ่อนทานตะวันอีกอย่างหนึ่งละกัน
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเล่นกับเด็กก่อน ก่อนที่จะไปปั่นน้ำผักผลไม้ผักผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะอ่ะค่ะ พี่กาแฟค่ะค่ะ มีความสายหางแต่ละตัดตัน อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ ที่เราเตรียมไว้ อาหารกระทักกระทักทักทักให้ผู้ชมก่อนค่ะ เงี้ยว เงี้ยวกัน เงี้ยวกัน กาแฟก็หอมพี่กาแฟหอมกาแฟที่แม่ต้มไหมคะ หอมไหมคะ พูดดังๆสิคะ กาแฟก็หอมเนาะแล้วก็เดี๋ยว ผักผลไม้ดีละใส่เย็นๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้เอาเย็นๆเนาะ แล้วกาแฟเราก็มาทำเป็นอเมริกาโน่แล้วก็มาเท ใส่กับ ผักผลไม้ปั่นของเรานะคะ เด็กไปเล่นก่อนไหมคะ ไปเล่นก่อนไหมคะเดี๋ยวแม่ทำกาแฟ <laughs> ไม่ไปค่ะ มัดผมไว้ก่อนโดนเด็กดึงผมเอาไปเล่นนู่นละดีละเดี๋ยวเราไปปั่นน้ำ เชอรี่สีแดงสับปะรด บีทรูทแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันที่เราเตรียมไว้กันค่ะ
นี่นะคะมาปั่นนี่โอ้ยกาแฟหอม ละมุนเนียนเนียนมากเลยเดี๋ยวต้องชิมต้องชิม นี่ก็เตรียมไว้แล้ว
ปั่นเลยจ้า เห็นไหมทุกคน บีทรูทอะใส่น้อยกว่าอันอื่นแต่แบบสีเด่นกว่าอันอื่นเลย กว่าจะมีกลิ่นต้นอ่อนทานตะวันลองดมดิ ไม่มีกลิ่นหอมหอมละมุนปนกันหมดเลยเดี๋ยวค่อยเทชิมเนาะ ใส่แก้วนี้จะใหญ่ไปไหมเนี่ย ลองดูก่อนเนาะ โอ้หอมมากเลยค่ะทุกคน แต่มันแก้วใหญ่เกิน <laughs> ไม่เป็นไรเราใส่กาแฟไปอีกนิดนึงไม่ต้องเต็มแก้วก็ได้เนาะ เราก็มาทำอเมริกาโน่ก่อน อันนี้นิดใส่น้ำไว้ ก็เท กาแฟที่เราต้ม โอ้ยมือช็อต <laughs> เหลืออีกนิดเดียวเกือบหมดแล้ว จะเทใส่ลงไปในกานี้ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเทใส่ น้ำผักผลไม้ปั่นที่เราปั่นไว้ แอบชิมก่อนได้ไหม <laughs> อเมริกาโน่ก็ละมุนแล้วนะ เดี๋ยวไปใส่น้ำ หวานปลายลิ้น หวานลงคอ เดี๋ยวไปใส่น้ำผักผลไม้ปั่นกันค่ะ น้ำผลไม้ขอชิมกัน <laughs> ผักผลไม้ปั่น พอกินก็จะมีกลิ่นของต้นอ่อนทานตะวันกับบีทรูทนำอยู่นิดๆ แต่ว่ามี สับปะรดกับมะเขือเทศเชอรี่แดงตัด ไม่เป็นไรอร่อยดีหวานธรรมชาติ นี่แล้วนี่ก็จะเทอเมริกาโน่ ที่เราผสมไว้ อุ้ยเข้าท่าให้เทใส่กา นี่ โอ้โห โอ้โห อุ้ย หอม ถ้าเราใช้แก้วสีอื่นมันก็จะ เห็นแยกไว้ <laughs> ทำเลอะ <laughs> ตกเต็มเลย ว้าว สวยงามเอาต้นอ่อนทานตะวันมาตกแต่ง <laughs> ถ่ายรูป เรียบร้อยละ สวยงาม <laughs> นี่ นี่คนไป เอาอันนี้ออกก่อนเลย <laughs> คน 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 แล้วก็ มันละมุนอ่ะ กลิ่นกาแฟกลบกลิ่นผักผลไม้ที่แบบเมื่อกี้ได้กลิ่น ต้นอ่อนทานตะวันกับบีทรูทเด่นๆ ตอนนี้เด่นเป็นกาแฟ แล้วก็เย็นสดชื่น แต่ว่าพอกลืนเข้าไปมันก็มีกลิ่นอันนี้อ่อนๆมา กับบีทรูทอ่อนๆมาอยู่นะคะ พี่กินไม่ได้ค่ะ พี่กินไม่ได้ สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน กลมกล่อม เนียนละมุน ได้ความหวานธรรมชาติจากตัวผลไม้ ใครทานผักยากๆ ลองทำดูนะคะ อันนี้นี่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยเลยนะ หวานธรรมชาติแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ